เลยนะคะ วันนี้พบกับน้องแพรอีกแล้วนะเนี่ย หลังจากที่แบบว่าไปเรียนกลับมานะคะ จากอังกฤษนะคะก็สานฝันตัวเองเรียบร้อยนะคะ So just practicing my skills. So the way to do a curve and yeah, the the eyelid,
สวัสดี ค่ะ กลับมา พบกับรายการเด็กอวดดีกัน อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
the double
ครั้งนี้ค่ะเราพาไปรู้จักกับอดีตยูทูบเบอร์วัย
double I have.
ห้า ปีใน Channel น้องแพรพาเพลินค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เธอก็คือ makeup artist ชื่อดัง ที่ผ่านการทำงานในเวทีระดับโลกมาแล้วค่ะ อย่างงานแสดงแฟชั่นโชว์ London Fashion Week ค่ะ ด้วยพรสวรรค์จากการแต่งหน้าที่ไม่ได้มีแต่เพียงโชคช่วยเท่านั้นนะคะ ความพยายามและแรงสนับสนุนจากครอบครัว ก็คือกำลังสำคัญที่ทำให้น้องแพร เด็กน้อยจากจังหวัดจันทบุรีคนนี้ ยิ้มสู้ทุกกับปัญหาค่ะ
สีขอบปากเป็นอย่างนี้วันนี้ แล้วก็สีรองพื้นของปาก ก็เป็นสีเหมือนเดิมอะค่ะ สีเนี้ย ที่ที่สีขอบปากเมื่อกี้ก็จะใช้เป็นสีนี้เหมือนกันนะคะ สีสีลงพื้นปากก็ลงไปแล้วตะกี้ แล้วก็สีลงพื้นปากอีกหนึ่ง